อยากนอนหลับดีโดยไม่ต้องพึ่งยาพ่อแม่พี่น้องจ๋าคอยบอกเลยว่านี่ซองนี่ซองเดียวคือเอาอยู่ชงดื่มก่อนนอนค่ะรับรองวันหลับดีหลับลึกหลับสบาย และสิเหตุให้สุขภาพของคุณเนี่ยดีไปพร้อมนะคะเนาะสิได้บ่ต้องไปพึ่งยานอนหลับให้แบบกินแล้วแบบทำลายสุขภาพค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ แค่ซองเล็กๆนี้นะคะ อัดแน่นไปด้วยสารสกัดที่มีคุณค่าต่อร่างกายเป็นอย่างดีกว่า 20 ชนิดเลยทีเดียวนะคะ วันนี้โปรโมชั่นดีมากๆ ถ้าใครอยากจะลองเปิดใจเนี่ยจัดวันนี้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม ปกติเนี่ยนะคะ 1 กระสอบราคาอยู่ที่ 890 บาท มี 20 ซองบรรจุในนี้นะ แต่วันนี้คุณจ่ายแค่ 350 บาทพอค่ะ ไม่เอาเยอะแยะนะคะ แต่ถ้า 2 กระสอบแบบนี้นะคะ จ่ายแค่ 650 เท่านั้นยังคุ้มไม่พอ นี่ลุงว่าคุณเอาไปเลย 4 กระสอบกินไปเลย 80 วันนะคะ จ่ายแค่ 1,000 บาท อยากจะบอกว่าส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ